วันนี้นะคะก็จะนำเสนอคำว่า in Abhängigkeit geraten von plus Dativ คำที่สองนะคะก็คือ sich in Abhängigkeit befinden และคำที่สามนะคะ zu einer Abhängigkeit führen ทั้งสามคำนี้นะคะ แปลว่าอะไรไปดูกันในสไลด์แรกเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาดูรากศัพท์ของคำว่า die Abhängigkeit die Abhängigkeit แปลว่า การพึ่งพา การขึ้นอยู่กับ หรือการติดก็ได้นะคะ การเสพติด die Abhängigkeit นะคะ ก็จะแปลได้หลากหลายความหมายเช่นกันนะคะ อันที่หนึ่ง การพึ่งพาอาศัย อันที่สอง การขึ้นอยู่กับ อันที่สามนะคะ ก็คือการเสพติด หรือในภาษาอังกฤษก็จะเป็น dependence เรามาดู Nomen plus Verb Verbindungen นะคะ ก็คืออันแรกเนาะ in Abhängigkeit geraten von plus Dativ in Abhängigkeit ก็จะแปลว่า อยู่ในสถานการณ์ การพึ่งพาอาศัย หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพาอะไรบางอย่างนะคะ geraten geraten เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าเป็น เข้าสู่ภาวะ หรืออยู่ในสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง von ก็แปลว่าจากเนาะ หลังคำบุพบท von ก็จะเป็น dative เสมอเลยนะคะ ดังนั้น in Abhängigkeit geraten von in Abhängigkeit geraten von ก็จะแปลได้ว่า อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพาจากใครบางคน หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องอาศัยใครบางคน หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ขึ้นอยู่กับใครบางคนนะคะ ก็จะมีความหมายเช่นเดียวกันกับ sich in Abhängigkeit befinden sich in Abhängigkeit befinden ก็มีความหมายเช่นเดียวกันเลยค่ะ อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการพึ่งพาจากใครบางคนจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ขึ้นอยู่กับกับบางสิ่งบางอย่างหรือกับใครบางคน คำกริยา sich befinden sich befinden เฉยๆนะคะ ก็จะแปลว่าอยู่หรือตั้งอยู่ sich befinden in Abhängigkeit ก็จะแปลว่า อยู่หรือตั้งอยู่ในสถานการณ์ที่แบบต้องพึ่งพานะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ Er wird in Abhängigkeit von seiner Eltern geraten. เขาจะต้องนะคะ หรือเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพาอาศัยจากพ่อแม่ของเขา Er wird in Abhängigkeit von seiner Eltern geraten. เขานะคะก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการที่ต้องการที่ต้องอาศัยการพึ่งพาจากพ่อแม่ของเขา หรือตัวอย่างที่สองนะคะ Durch hohe Kredite befindet sich die Firma in finanzieller Abhängigkeit von der Bank. Durch hohe Kredite เนื่องมาจากสถานการณ์เครดิตที่สูงนะคะ หรือเงินกู้ที่สูง บริษัทนะคะ die Firma befindet sich บริษัทเนี้ยก็ได้ตั้งอยู่ในสถานการณ์ที่ in finanzieller Abhängigkeit von der Bank ก็คือตั้งอยู่ในสถานการณ์นะคะ ที่ต้องการ การพึ่งพา การพึ่งพิง หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องอาศัยทางการเงินจากธนาคารนะคะ การสนับสนุนทางการเงินจากธนาคาร ต่อไปนะคะคำว่า zu Abhängigkeit führen หรือ zu einer Abhängigkeit führen จะแปลได้ว่านำไปสู่การพึ่งพิง นำไปสู่การพึ่งพา นำไปสู่การเสพติดนะคะ zu Abhängigkeit führen แปลว่านำไปสู่การพึ่งพิง นำไปสู่การพึ่งพา นำไปสู่การเสพติดนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ lead to dependency หรือ lead to addiction ก็คือเป็นการแบบนำไปสู่การพึ่งพา นำไปสู่การเสพติดเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Hilfe von außen kann zu Abhängigkeiten führen. Hilfe แปลว่าการช่วยเหลือนะคะ หรือความช่วยเหลือ von außen von außen von außen ก็คือจากภายนอกนะคะ kann zu Abhängigkeiten führen ก็คือสามารถนำไปสู่การพึ่งพาได้ สามารถนำไปสู่ภาวะที่แบบต้องอาศัยความพึ่งพิงการพึ่งพานะคะ ต่อไปนะคะ Falsche Freude vergeht schnell. Falsche Freude ก็แปลว่า ความสุขผิดๆเนี่ย ความสุขจอมปลอมนะคะ Vergeht ก็มาจากคำกริยา vergehen ที่แปลว่ามันผ่านไปนะคะ อย่างรวดเร็วเลย Vergeht schnell ก็คือมันผ่านไปอย่างรวดเร็ว Und kann zu Abhängigkeit führen แล้วก็สามารถนำไปสู่การเสพติดได้นะคะ ความสุขจอมปลอมนะคะ หรือความสุขผิดๆ อย่างเช่นแบบการใช้เงินซื้อของเยอะๆนะคะ หรือการจ่ายเงินมากๆ หรือแบบการเห็นผิดเป็นถูกอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราเสพติดได้ด้วยนะคะ โอเค ตัวอย่างต่อไปนะคะ Häufiger Konsum von Opium kann zu Abhängigkeit führen. Häufiger Konsum ก็คือการเอ่อ Konsum von Opium ก็คือ Opium ก็คือเป็นการใช้ฝิ่นนะคะ Konsum ก็คือการบริโภคหรือการใช้ การใช้ฝิ่นบ่อยๆนะคะ ก็สามารถนำไปสู่ภาวะเสพติดหรือภาวะพึ่งพาได้นะจ๊ะ สรุปนะคะ Nomen Verb Verbindungen ของวันนี้ก็คือคำว่า in Abhängigkeit geraten von หรือ sich in Abhängigkeit befinden ก็จะแปลว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพาจากใครบางคนจากบางสิ่งบางอย่าง หรืออยู่ในสถานการณ์ที่เสพติดจากใครบางคน หรือจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ และคำว่า zu Abhängigkeit führen หรือ zu einer Abhängigkeit führen ก็จะแปลว่านำไปสู่การพึ่งพาอาศัย หรือนำไปสู่การเสพติด